พอพอพูดถึงภูเก็ตแล้วนะคะ มาดูฟากฝั่งด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตกันสักหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ
คือทางด้านคุณเลิศชายหวังตระกูลดีค่ะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตค่ะ พูดถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงขออภัยค่ะ สิบสอง ถึง สิบหกเมษายนนะคะ
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยนับนิ้วนะ
อืม
ห้าวันคุณนะคะ
ห้าวันเต็มเต็ม
เขาเขาคาดการณ์เอาไว้ว่ารายได้ของการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท
ค่ะ
อันนี้แบบกลมๆนะ ดิฉันดิฉันขอพูดแบบว่ากลมๆแล้วกันนะคะ
คร่าวๆกลมๆว่าเจ็ดพันล้านบาทนะคะ
ใช่อันนี้เนี่ยเป็นรายได้จากการท่องเที่ยว ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่นะคะ หกพัน บาทนะคะต่อคนต่อวัน
ค่ะ
อันนี้กลมๆเช่นเดียวกันนะคะ
อือหือ
ซึ่งเขาก็จะมีอย่างที่บอกกำหนดการนะคะที่จะมีการจัดกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยในหลายพื้นที่ทั่วเกาะภูเก็ตเลยค่ะ จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราพูดถึง เอ่อกิจกรรมต่างๆในพื้นที่กรุงเทพนะคะมาพอสมควรและในหลายๆรายการ
อืม ใช่ โดยเฉพาะสงกรานต์เนี่ยที่กรุงเทพน่ะแต่ที่อื่นน่ะสนุกไม่แพ้กัน
ใช่อ่ะเรามาดูทางใต้หน่อยไหม
ทางใต้ก็เหมือนกันค่ะ
อ่าทางใต้นะคะ เขาบอกว่าประเพณีสงกรานต์ของภาคใต้เนี่ยเรียกว่าวันว่างค่ะ
วันว่างว่างแบบว่างเลยเนี่ย
ว่างจนมาเล่นน้ำได้เนาะอ่ะวันว่างหมายถึงอะไร
อ่าใช่
วันว่างเนี่ยหมายถึงว่าว่างเว้นจากการทำงานทุกชนิดนะคะ แล้วก็ยังมีความเชื่อต่างๆในวันนี้ด้วยอย่างเช่นว่า
อืม
วันนี้เนี่ยห้ามตัดผม
อ่าวันว่างว่างขนาดนี้แต่ว่ามีข้อห้ามนะ
ข้อห้ามมีข้อห้าม
ห้ามตัดผมคืออันดับแรกเลย
เอ่อห้ามตัดผม ห้ามตัดเล็บ ห้ามฆ่าสัตว์นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ
ยกตัวอย่างค่ะ
ใช่ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะจัดขึ้น สาม วันเท่านั้นสาม
ค่ะ
วันที่ว่าก็คือ สิบห้า สิบสามถึงสิบห้า เมษายน
ซึ่งคือวันสงกรานต์ไทยเนี่ยแหละอื่
ใช
ม
คือเป็นห่วงเวลาที่จะได้แสดงความกตัญญูต่อผู้ใหญ่นะคะ โดยการจัดหาผ้าใหม่ การอาบน้ำ การสระหัว การขอพรจากผู้ใหญ่
อืม
ทีนี้เนี่ยเรามาดูกิจกรรมไฮไลท์สงกรานต์ภาคใต้กันซะหน่อย
เผื่อใครจะใช้วันว่างนะคะ
ค่ะ
ไปทำกิจกรรมอันนี้ไม่ห้ามอันนี้ทำได้
ให้เป็นประโยชน์ ใช่แบ่งตามจังหวัดเลยแล้วกัน
อ่า ค่ะ
นะอ่ะอย่างภูเก็ตเอาย้ำหน่อยเมื่อกี้พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วพูดอีกค่ะ
พูดอีกพูดอีกภูเก็ตเนี่ยก็ช่วง สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนค่ะ จะมีงานอะไรบ้างนะ
จะมีงานป่าตอง Festival on the Beach
โอ้โหบิกินี่ต้องเข้าแล้ว
ใช่แล้วอ่า
นะนะบิกินี่ต้องเข้าแล้วนะคะ
สองชิ้นสองชิ้น two piece แว่นกับหมวก
สองชิ้น ไม่
<laughs>
เดี๋ยวคุณผู้ฟังจะแบบเฮ้ออะไรนะนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยหลากหลายนะคะ
เออ
ก็จะมีการทำบุญตักบาตรอาหารแห้ง การแสดงขบวนรำไทย เอกลักษณ์ความเป็นไทย การรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้อาวุโสค่ะ เขาจะจัดที่ลานบางลาชายหาดป่าตองนะคะ สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนค่ะ นอกจากนี้ยังมีภูเก็ตเอ่อ Heritage Wave สองพั พันยี่สิบสี่ อันนี้จะจัดแถวแถ้วย่านเมืองเก่านะคะ
โอ
จัดวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะอ่ะเลือกได้เลยนะว่าจะไปตรงไหน
อือหือ
และที่สำคัญที่เมื่อกี้เราพูดถึง
ค่ะ
ก็คือสงกรานต์ No L นั่นเองนะคะ
no แอลกอฮอล์
ค่ะ อันนี้เขาจะจัดที่ถนนหน้าลายไลท์อเวนิวนะคะดิฉันก็ไม่รู้กันว่าอยู่ตรงไหนนะคะสงสัยต้องให้คนในพื้นที่บอก
อือหือ คนในพื้นที่ชี้พิกัดนิดนึงนะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
ใช่ ค่ะเอาไปที่พังงาบ้างคุณนฤนาถ
อ่าไปจังหวัดใกล้เคียงกับภูเก็ตเขาเลยนะคะจังหวัดพังงาค่ะเขาจัด
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหมือนกันเริ่มต้นที่ประกวดเทพีมหาสงกรานต์ค่ะที่ถนนดอกถนนข้าวดอกค่ะถนนข้าวดอกค่ะนะคะอยู่ตรงบึงน้ำหนองมูลตะกั่วค่ะอยู่เทศบาลตำบลคึกคักค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ อุ้ยตำบลนี้น่าจะคึกคักน่าดู
เออ ไปดูซิคึกคักขนาดไหนนะคะก็มีถนนสายวัฒนธรรมเมืองเก่าตะกั่วป่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จัดงานสงกรานต์มีถ่ายภาพเล่นน้ำเป็นเป็นแบบแนววิถีชีวิตกับสถาปัตยกรรมค่ะ
ค่ะมาที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายนค่ะ พิธีแห่นางดานและโลชิงช้านะคะ เนื่องในงานเทศกาลมหาสงกรานต์ แห่นางดานเมืองนคร ณ หอพระอิศวร ถนนราชดำเนิน สนามหน้าเมือง และบริเวณสวนสาธารณะศรีธรรมโศกราชนะคะเอ่ออันนี้เนี่ย สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายนนะคะ
อ่าที่นครศรีธรรมราช
สวนนครศรีธรรมราชค่ะ
ส่วนระนองค่ะจัด สิบสาม สิบสี่ สองวันเท่านั้นลองดูนะคะว่า
มีอะไรเนาะ
เรามีเวลาพอที่จะไปที่ไหนบ้างนะคะลองดูนะคะก็ระนองเนี่ยจัด
พอไหม ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ มีพิธีส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุสืบสานประเพณีสงกรานต์ค่ะที่สวนสุขภาพเทศบาลเมืองระนองอันนี้จัดวันที่ สิบสาม นะคะก็คือวันสงกรานต์เป๊ะๆเลย
ค่ะ
ส่วน สิบสาม สิบสี่ สองวันก็จะมีงานสงกรานต์ระนองมหานครน้ำแร่อันนี้คือจุดขายจุดเด่นของเขาเลยนะไฮไลท์ของระนองเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สงกรานต์ระนองมหานครน้ำแร่ที่บ่อน้ำร้อนรักษาวาริรักษาวารินค่ะ
ค่ะ ไปได้ไปแช่น้ำร้อนได้นะคะ
ค่ะ
ไปที่ชุมพรบ้างค่ะ ชุมพรเนี่ยจัด สิบสองถึงสิบเจ็ด เมษายนนะคะ ก็จะมีประเพณีขึ้นเบญจาเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวชุมพรเลยนะคะ โดยจะให้ผู้สูงอายุเชิญผู้สูงอายุเนี่ยมารับการรดน้ำขอพรนะคะ อันนี้จัดที่ลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลเมืองชุมพรค่ะ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนนะคะ แล้วก็กิจกรรมสงกรานต์สุขเสมอที่ชุมพรเอ่อณถนนสุขเสมอนะคะ อันนี้จัดวันที่ สิบสาม เมษายน แล้วก็กิจกรรมสาดน้ำวันไหลสงกรานต์ค่ะ สืบสานประเพณีไทย อันนี้จัดที่หาดบางเบิดนะคะ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ
ต่อด้วยสุราษฎร์ธานีค่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สี่ วันติดๆนะคะชมขบวนแห่สงกรานต์ส่งน้ำพระพุทธสีหิงค์ ส่งน้ำหลวงพ่อกล่อม ส่งน้ำหลวงพ่อนาค ส่งน้ำพระพุทธรูปประจำวัน ส่งน้ำพระสงฆ์ และก็รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และเล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ สนุกกับอุโมงค์น้ำณลานอเนกประสงค์สะพานนฤทธิ์เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สี่วันติด รวมถึงกิจกรรมสงกรานต์กลางเมือง ปิดเกาะศาสตร์ความชุ่มฉ่ำณสวนสาธารณะเกาะลำพูค่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามวันเต็ม และงานสุราษฎร์ธานีสงกรานต์เฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานี สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามวันเต็มค่ะ
ค่ะใครจะข้ามไปที่สมุยก็ได้นะคะสมุยเริงร่าเฮฮาหน้าทอนค่ะสะท้อนวิถีไทยอันนี้จัดขึ้นวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะกระบี่กันบ้างค่ะกระบี่เนี่ยเขาจะจัด สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะคะจะมีขบวนแห่นางสงกรานต์นะคะส่งน้ำนะคะแล้วก็จะมีเทศกาลสงกรานต์ที่หมู่เกาะพีพีด้วย สิบสาม เมษายนค่ะส่วนสงขลาเองเนี่ย สิบสองถึงสิบห้า นะคะจะมีขบวนคาร์นิวัลยิ่งใหญ่เลยคุณนะคะอันนี้จะ
อืมเป็นแห่คาร์นิวัลค่ะที่กลางเมืองหาดใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่สิบสอง
ค่ะ
เมษายนค่ะ แล้วก็มีสงกรานต์ริมทะเลนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะจัดที่ริมหาดชลาทัศน์นะคะ
อันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสงขลาค่ะ มีกิจกรรมเวิร์กช็อป
ใช่
paint ตัวทำภาพพิมพ์หยดสีต่างๆ เป็น beach fashion นะคะ ไปถ่ายภาพเช็คอินสุดเก๋แบบแนว street food ได้ แล้วมีปาร์ตี้โฟมนี่ของดีเลยนะคะ ที่สงขลานะคะ
ค่ะ ใช
รวมถึงที่ต่รังด้วยมีตักบาตรน้ำหอมวัดเขาแก้วแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตรังนี่ สิบสาม เมษายนนะคะอ่ะ
อือหือ
ใครอยู่ทางภาคใต้อยากไปตรงไหนจังหวัดไหนเชิญชวนเลยนะคะ
เลือกได้เลยค่ะ